สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ มาดูKUBOTA L5018 ดันดินกันหน่อยครับ เดี๋ยวให้เขาดูดันแบบเน้นๆเลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้โห ซินโคชัตเทิลนะครับ <coughs> รู้สึกว่า L5018 ยังเป็นตัวใหม่อยู่นะครับ แล้วอีกไม่นานน่าจะออก L5028 นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมี L4028 แล้วนะครับ นี่ขนาดกองเล็กๆนะครับ ดินทาม ดินทามจะคู่กับรุ่น M นะครับ โอ้ คนขับไปรุ่นกับฟืดฟัดใช้ได้เลย ดินทามนี่ต้องรุ่น M อย่างเดียวแหละ รุ่น L ลำบากครับ ทรมานเขา โอ้น่าจะกระต่ายหนึ่งนะครับดันอยู่นี่ ดูรถใหญ่ดันไม่ค่อยมันครับมันดันง่ายไปครับมาดูรถเล็กดันดีกว่าครับ โอ้ ย้อนแสงย้อนแสง โอ้ตัวนี้เป็นฐาน6นะครับ เพิ่งสังเกตฐานเขา มาลุยกันต่อครับ รถไถขอจอดพักยกนะครับ เติมพลังสักหน่อย ดินมันเปียกครับมันมาเป็นก้อนใหญ่นะครับดันยาก ส่วนมากแถวนี้เป็นงานนานะครับไม่ค่อยจะมีรถไถใหญ่ๆให้ถ่ายนะครับ ส่วนมากจะเป็นงานนา ก็จะมีแต่พวก L36 L40 L47 L50 นะครับ ตระกูล M หรือว่าพวก MU นี่ไม่มีเลยครับ ให้ชมสัก 11-12 นาทีครับขอให้ชมหอมปากหอมคอนะครับ ปกติงานรถไถก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ L5018 SP SP นี่น่าจะย่อมาจาก Super Power หรือ Special ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น Super Power หรือเปล่านะครับ SP ชมไปครับเผื่อใครกำลังหา L5018 อยู่ จะได้ดูว่ารถดันกองดินเป็นยังไง เริ่มแรงแล้วครับเริ่มแรงแล้ว <laughs> กองนี้ดันไปไหน ดันมานี่ โอ้เจอดินก้อนครับเจอดินก้อน ก็รอบเบาๆเนี่ยท่อเขาดังไม่ค่อยเพราะนะครับแต่ถ้ารอบหนักๆนี่คืออัดหนักๆท่อเขาจะเพราะนะ โอ้ ติดอีกแล้วมั้งนี่ ลึกไปหน่อยครับลึกไปหน่อย <laughs> โอ้ เอารถไถมาช่วยหน่อยครับ ถอยลงมาลึกเพราะว่าไม่อยากให้รถไถดันหนักนะครับ ทีนี้รถไถได้ดันหนักเลยไป <laughs> โอ้ บวมมากครับรถไถก็จะติดครับ เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง เริ่มเละแล้วครับที่ รถไถเย็นเริ่มเละแล้วครับ ขึ้นดำมาอีกรอบครับ ลงมานิดเดียวครับ เดี๋ยวลองดันดูหน่อย เอา โอ้ โอเคผู้ชมครับผมจัดให้ชม 11-12 นาที หอมปากหอมคอพอได้ชมกันนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานสอเด่นชัยสอปูนครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับลาละครับ